ขออนุญาตไปเริ่มที่นี่ครับเป็นเรื่องที่บอกว่าเหลือเชื่อก็เหลือเชื่อ
ค่ะ
บอกว่า มันเป็นไปได้ขนาดนั้นเลยเหรอครูเกษียณอายุรายหนึ่งครับถูกหญิงคนสนิท รู้จักกันมาแล้วก็บอกว่าไปรู้จักกับแม่ชีคนหนึ่ง
ค่ะ
แม่ชีคนนี้ถ้าคุณอยากจะซื้อที่ขายที่อยากจะซื้อง่ายขายคล่องให้ทำตามที่แม่ชีบอกครับแล้วก็ทำแบบนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เอาเงินไปฝังดินเพื่อให้ที่ดินนั้นสามารถซื้อง่ายขายคล่องครับปรากฏว่าฝังไปเรื่อยๆจนกระทั่งมีวันดีคืนดีนั้นต้องการใช้เงินก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปขุดเงินมาจากที่ฝังดินเอาไว้ขุดไปไม่เจอเงินเจอแต่ส้มโอครับ ผู้เสียหายเป็นสามีภรรยาเป็นอดีต อาจารย์ข้าราชการเกษียณอายุรายหนึ่งนะครับก็เล่าให้ฟังว่าคนที่ชื่อนางกุ้ง ซึ่งเป็นภรรยาของคนงานขับรถเกี่ยวข้าวที่รู้จักกันมาเมื่อปี 2553 มาบอกกับเธอนะครับบอกว่า ไปได้ที่ดินจังหวัดนครนายกและไปเจอกับแม่ชีชื่อมาลีซึ่งก็เป็นคนนครนายกเช่นเดียวกันเขาทำนายทายทักแม่นทุกอย่างเลยถ้าสนใจจะให้แม่ชีมาทำนายทายทักบ้างก็ลองโทรศัพท์ไปพร้อมกับให้เบอร์ติดต่อ พอ อาจารย์ท่านนี้โทรไปพูดคุยครับก็มีการทำนายเรื่องของครอบครัวแม่นเกือบทุกอย่างเลยนะครับจนกระทั่งเอาละปักใจเชื่อเลยนะครับว่าอ่ะงั้นจะลองดูตามที่นางกุ้งเขาบอกไว้นะครับ
ค่ะ อืม
จากนั้นนางกุ้งก็เลยเริ่มชักชวนให้ซื้อที่ดินเรื่อยมาครับซื้อทีละแปลง2แปลง3แปลงไล่มาแล้วรวมทั้งหมด33แปลง ซื้อที่ดินไป400กว่าไร่ ก็คงไม่ต้องบอกนะครับว่าอาจารย์มีเงินมีทองแค่ไหนนะครับซื้อที่ดินสะสมมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับแต่ว่าครับนางกุ้งเขาบอกว่าหากที่ดินมีปัญหาหรือว่าอยากซื้อแล้วเจ้าของเขาไม่ยอมลดราคาให้หรือไม่ยอมขาย ให้แม่ชีช่วย ให้แม่ชีมาช่วยทำพิธีแก้เคล็ด ด้วยการเอาเงินเนี่ยนะครับไปฝังรอบๆที่ดินที่ต้องการจะซื้อ โดยมีข้อแม้นะครับว่ามีข้อแม้แบบนี้แปลกมากต้องส่งเงินให้นางกุ้ง ที่จะเอาไปฝังฮะส่งเงินให้นางกุ้งแล้วต้องไม่หันมามองเงินและการฝังนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งนางกุ้งจะเป็นผู้ที่ฝังเงินให้แล้วก็ยังกำหนดด้วยนะครับว่าหากที่ดินราคา1ล้านบาท ให้ฝังเงิน 100,000 บาทหรือ 10% นั่นเอง แล้วก็ทำแบบนี้ฮะจะซื้อที่ดินผืนไหนต้องเอา 10% ไปฝังดินไว้รอบๆที่ดินผืนนั้นและต้องให้นางกุ้งเป็นคนฝังด้วย
ค่ะ
โดยที่ห้ามหันมามองด้วยว่านางกุ้งจะฝังแบบไหนอย่างไร
อืม
ทำแบบนี้มากว่า50ครั้งมาตั้งแต่ต้นปี 2560 จนกระทั่งถึง 1 มกราคม 2565 จะบอกว่าอาจารย์ข้าราชการเกษียณอายุท่านนี้ไม่เคยเอะใจอะไรเลยนะครับจนกระทั่งมีวันดีคืนดีต้องการใช้เงินครับก็เลยโทรหาแม่ชีมาลีคนเนี้ย ว่าเดี๋ยวจะไปขุดเงินไปใช้หนี้ ซึ่งแม่ชียังบอกนะครับบอกว่างั้นก็ให้นางกุ้งไปขุดขึ้นมา ซึ่งนางกุ้งอ้างว่าเงินที่ขุดออกมาเนี่ยต้องเอาไปฝังหลุมใหม่เพื่อล้าง หน้าเงินแก้เคล็ดด้วย โอ้โหนี่ฮะ พอไปถึงวันนัดหมาย ว่าจะต้องขุดเงิน นางกุ้งไม่มาครับ นางกุ้งไม่มา พาตำรวจสภ.บางพลีไปครับไปร่วมกันขุดเงินเพื่อไปดูว่าฝังอยู่ตรงไหนเพราะก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะนางกุ้งเขาเป็นคนฝังหมดเลยแล้วตัวเองไม่ได้หันกลับมามองด้วยนะครับแต่พอไปขุดไปขุดมาปรากฏว่าเป็นส้มโอเป็นหินเป็นกระดาษก็เลยถึงบางอ้อเลยครับว่าอ้าวตลอด5ปีที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปี60ถึงต้นปี65เนี่ย ที่ให้นางกุ้งฝังดินไปเนี่ยไม่ใช่เงินตัวเองนะแต่เป็นของพวกนี้แหละครับและมูลค่าความเสียหายทั้งหมด33ล้านบาทครับ ซึ่งก่อนที่นางกุ้งจะหายตัวไปมีการมากราบผู้เสียหายแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะหาเงินทุกบาททุกสตางค์มาคืนแต่สุดท้ายหนีหายไปติดต่อไม่ได้แล้วครับ
ที่เป็นคนกำหนดว่าต้องฝังเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมเยอะสุดน้อยสุดเท่าไหร่ครับ
โอ้น้อยน้อยสุดนี่มันจะเป็นเท่าไหร่เนี่ยเราก็จำไม่ค่อยได้เนาะก็จะเป็นหมื่นเป็นพันเยอะสุดจะเป็นล้านเขาให้นางกุ้งเป็นคนฝังด้วยไม่ให้เราฝัง
ครับ อืม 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 อืมแล้วเราได้ยืนดูไหมตอนที่เขาฟังหรืออะไร
ค่ะ ตอนที่ฝังเขาไม่ให้เราดูแม่ชีน่ะจะโทรบอกว่าให้เราเนี่ยเอาตังค์ให้กันแล้วให้เราหันหลังกลับเลยไม่ต้องมัวมาคุยกัน
อืม อืม
แล้วเราก็ไม่เห็นหรอกว่าเขาฝังจริงไม่จริงแต่เราคิดว่าเขาฝังให้เราจริงเพราะว่าเราก็คิดว่าเขาจะซื่อสัตย์ต่อเราเนาะ
อืม
นั่นคือความคิดของท่านอาจารย์เกษียณอายุนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีความซื่อสัตย์แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเสียหายไป33ล้านบาทครับ และแม่ชีนี่ไม่ได้เจอนะครับโทรศัพท์คุยกันอย่างเดียว
ไม่เคยเจอ
อืม
ไม่เคยเจอครับ
อืม
โทรศัพท์ทักทายอดีตที่ผ่านมาโอ้โหแม่นทุกอย่างเลย
ค่ะ
ครับ
ก็เลยปักใจเชื่อนอกจากนั้นนะครับยังมีชาวบ้านที่เขารู้ข่าวนี้ก็เข้าไปให้ข้อมูลว่าถูกหลอกเหมือนกันครับอุบายเดียวกันเลยครับ
ค่ะ
บางคนเสียเงินตั้งแต่หลักพันถึงหลักแสนบาทและที่ผ่านมาก็ไม่มีใครเคยเห็นแม่ชีมาลีตัวจริงสักครั้งเดียว
อืม
ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะแม่ชีมาลีที่ว่านั้นอาจจะไม่ได้มีตัวตนจริงๆหรือเปล่า
ค่ะ
อืม
รวมถึงเจ้าของที่ดินที่มาหลอกขาย เอ๊ะเป็นคนที่ต้องการซื้อขายที่ดินจริงๆหรือเปล่านะครับส่วนเสียงโทรศัพท์ที่พูดคุยกับแม่ชีหรือว่าเจ้าของที่ดินที่เขามาขายที่เนี่ย
ค่ะ
ก็น่าจะมาจากการที่นางกุ้งเนี่ยแหละครับ
อืม
มีการสันนิษฐานกันว่านางกุ้งเนี่ยใช้แอปเปลี่ยนเสียงแล้วก็หลอกว่าตัวเองเป็นคนคนนั้น
ครับ
หลอกผู้เสียหายทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
อืม
แต่ตอนนี้นางกุ้งหายตัวไปแล้วครับ
โอ้โห ความเสียหายรวม 33 ล้าน
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นไปตามนี้ทั้งหมด นางกุ้งเป็นคนจัดการทั้งหมดเลยนี่ โอ้โห
แสบนะ
มิจฉาชีพแ
ไม่น่าเชื่อเนาะ
อืม
บบโอ้โห ที่ทำทุกอย่างเลยอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็รู้จักกันมาตั้งแต่ปี 53 เท่ากับ 10 กว่าปีนะ
ค่ะ
12 ปีนะ
ก็มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมขอให้จับตัวได้เร็วๆนะคะ